ยอดเศรษฐีสวดมนต์กันนะคะ กิจกรรมความเพียรครั้งที่ สิบหก แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ หก เดือนธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามาเริ่มสวดมนต์กันเลยนะคะ บัดนี้เป็นวันที่ หก เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบหก ที่ข้าพเจ้าญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. สัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอะทะโคจตุนนังพุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโคภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปกมิสตวาภควโตสันติเกอิ สันติเกปัญเจกคาถาคาเสยมาติ อะทะโคตาเทวตาเสยธาปินามะภลวาปุริโสสัม มิชิตังวาพาหังสาเลยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโต อุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโคตาเทวตาภควันตานังภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปะวะนะสมิงเทวกาสมาคตา อาคตัม หะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปรา ชิตสังคันติอัตโค อปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุ สุงจะสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวเนตานิขเตตวาอินทริยาลักขันติปันทิตาติ อะทะโคอปารา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวา คีลัง เชตวาปะคีลัง อินทคีลัง โอหัจจะมะเนชา เต จารันติ สุทธาวิมาลา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อัปปะรา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เย เกจิพุทธัง สรณัง คตาเสนะเต คะมิสสันติ อปาปะภูมิง ปา ปะหายะมะนุสสัง เทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสันตีติ อะถะโข ภควา ภิกขุ อามันเตหิ เยภุยเยนะ ภิกขเว ทัสสุ ทัสสสุ โสกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยถาปิไมยหัง เอตระ หิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะเท เทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยถาปิไมยหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยถาปิไมยหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มนสิกโรถภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขัพพรัง ปหิตตา สมาหิตา ปุถุ สีหะ สีหาวะสัลลีนา โลมัง สาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทาวิปปัสสนะมะ นะมะละนะมะนาวิลาภิโยปัญจสเตนะตวาวเนกาปิลวัฏฐเวตโต อามันตติ สัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตปปมะการุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอนะอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสตาริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสัพพาพุตาอาหุงอัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคาคิราหิอนุ ปุสสโพ ตัสสตะหัสสาวยัคคาภุมมากาปิลวัฏฐวาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสะวิเน วินิเวสนังภโยนังสตสหัสสังยัคขานังปยิปุปาสติปุมพิโรยาลาคชิ ราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตะโทปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสติโส ปุตตาปิตสาภหโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภหโว อินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภหโวอินทนามามหัพพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภหโว อินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมัทัส ปุริมาทิสังทตารโททักขิเนวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลลมานาอัตถังสุ วเน กาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันเจานิกา สทามายากุเกตุเวเกตุวิดูวิ จวิตุโตสหะ จันทโนกาเมเสโทจะมันนุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมันโน โยจะเทวสูโตจะมาริตะกิตตเสโนจะคันทัพโพนะ โลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพรู สุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูอนาภสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลสตลาอาคูปายาคาสห ยาติภิยามุนาทตรัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคราชราเชสหสาหรันตะหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยาเต วนมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานะมาสีสุปันโน เคมมกาสิพุทโธสันนาหิจะ วาจาหิอุปวตันอุปวยันตานาคาสุปันนา สารณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระ หัตเทนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโล วาสวะเสเตอิทธิมันโต ยสัสสิโนโม ยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะพิรพิริภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหุภัทธมุปาคมุงสะมโยธานิพันธันเตภิกขุ นังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนดูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสะ สุริยัสสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตาปิ นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทลพลาหกา วาสูนัง วาสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสวิติงวนัง อะทาคูสาภูเทวาชละมัคคิคาลิวะอริฏฐกา จะโลชาจะอุมมาปุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัตตุ อัจจุตาจะอเนชกาสูเลยลุจิลาอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูวา มโนปทูสิกาอาทาคู หารโยเทวาเยโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกาการุมมหาอรุณาอาคูเวขณสาสหโอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตะ หารัคชามิสกาจะ ยะสาสิโน ธนยังอาคาปชุนโย ทิสาภวะ อภิวัสสติทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เคมิ ยาตตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลมะเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมมิตาเท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโน นามันนวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สทาสี สหปวุฒชาติมัคคีลังอโอคตินะมนาสวังทักเคโมขตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะอุปุตตาอิทธิมโต สหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมตะมหามหาพรัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสเทเสทวิจระอาคู ปัจเจกวสวัตติโนเต สัญจะมัชโตอาคาหาริโต ปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธราคะเน ลาเคนะพันธมัตถุเวโอสะมันตาปริวาเรธมาโวปุญจิตถะโอจินังอิติตัฏฐะ มหาเสโนกันหัสเสนัง อเปสยิปินานะตะละมัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสสโกเมโค ธนะยันโต สวิชชุโกตถาโสปัจ จุทาวัตติสังกุโธ อัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววักขิตวานจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระ เสนาอภิกันตาเต วิชาณถะภิกขโวเตจะอตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนะ วะสาสนังวีระคา วีตราเคหิปัคคามุ เนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพ วิชิตสังคามาพยาตีจายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสวา สวากาเตชะเนสุตาติ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโคภควา ปัจจวัคคีเยภิกขุ อามันเต